คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลก พระองค์ผู้ซึ่งพระสิริของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ได้รับคำแซ่ซ้องยกย่องสรรเสริญ พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วแผ่นดินโลก และโดยพระคุณความรักและพระเมตตาของพระองค์คนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่จึงได้เข้าสู่ในมรดกนิรันดร์ตามพระสัญญาของพระองค์ พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่าเสน่ห์เป็นของหลอกลวงและความงามก็เปล่าประโยชน์แต่สตรียำเกรงพระเจ้าสมควรรับคำสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าสำหรับสตรีคริสเตียนทุกๆคนซึ่งได้เป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณทั้งในการใช้ความคิดคำพูดและการกระทำพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าเสียงร้องกล่าวโทษบนผืนแผ่นดินที่ข้าพงหลายได้อาศัยอยู่นั้นเริ่มส่งเสียงดังมากขึ้นในแต่ละวันเหตุเพราะผู้คนปฏิเสธคำสอนและดูหมิ่นคำตักเตือนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์และต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบมีความโลภอยากจะได้อยากจะมีและอยากจะเป็นข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งของตนเองและของบรรดาพี่น้องในชนชาติของข้าพงหลายขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงช่วยพี่น้องคนไทยทุกๆคนกลับสู่สภาพดีด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำให้ข้าพงหลายได้มีประสบการณ์กับฤทธิเดชและการอัศจรรย์ของพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณของข้าพงหลายผ่านพระคำของพระองค์ทุกๆวันทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อให้ธรรมิกชนทุกๆคนในทุกๆคริสตจักรมีความกระตือรือร้นในการประกาศเป็นพยานและสร้างสาวกตามพระมหาบัญชาขององค์พระเยซูคริสต์และถ่อมใจลงเชื่อฟังพระดำรัสของพระองค์ในการเอาชนะจิตใจตนเองตื่นขึ้นก่อนอรุณเพื่อแสวงหาความช่วยเหลือที่มาจากพระวจนะของพระองค์อยู่เสมอทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน